พะเยาค่ะได้มีการจัดงานรวมน้ำใจช่วยกาชาดจังหวัดพะเยาสืบสานประเพณีของดีจังหวัดพะเยาค่ะ ว่าที่ร้อยตรีณรงค์โรจนโสธรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยารับมอบสิ่งของจากภาครัฐองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนและผู้มีจิตศรัทธาและเตรียมจัดงานสืบสานประเพณีของดีจังหวัดพะเยาประจำปี 2566 ค่ะเพื่อนำไปใช้ในกิจกรรมการออกรางวัลสลากกาชาดและกิจกรรมสาธารณกุศลในการดำเนินภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัยผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสผู้พิการให้มีความเป็นอยู่และมีคุณภาพชีวิตที่ดีระหว่างวันที่ 10 ถึง 19 กุมภาพันธ์นี้ที่บริเวณลานอเนกประสงค์เทศบาลเมืองพะเยาค่ะ
ในงานนี้ก็มีการออกร้านของหน่วยงานราชการและเอกชนนะคะ การจำหน่ายสินค้าโอท็อปของแต่ละอำเภอ การออกร้านกาชาดชัยโย การประกวดรำวงย้อนยุค การประกวดมิสพะเยาบิวตี้ควีน 2023 การประกวดแม่เฮือนงามนะคะ การประกวด Cover Dance และการแสดง To be Number One พะเยา รวมไปถึงการประกวดธิดาชาติพันธุ์ การแสดงวิถีชีวิตชาติพันธุ์ม้งนะคะ การประกวดนางสาวพะเยา รวมถึงการออกสลากกาชาดการกุศลประจำปี 2566 ซึ่งปีนี้มีการจำหน่ายสลากกาชาดจำนวน 60,000 ฉบับค่ะ ฉบับละ 50 บาท รางวัลที่ 1 เป็นรถยนต์เก๋ง และรางวัลอื่นๆก็เยอะเลย บอกว่าปีนี้น่าสนใจเลยนะคะ
ค่ะ ไปร่วมลุ้นกันรางวัลใหญ่ๆเยอะนะคะเผื่อว่าเราจะได้มีโชคกับเขาบ้าง
ค่ะ
นะคะ